วันที่หนึ่ง มา อืม ลายมือกูมันสวยจริงๆ สวัสดีนะครับผม ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม evilnun นะฮะผมก็ไม่ต้องแปลกใจ ซึ่งแน่นอนว่าของทั้งหมดเนี่ยผมฟาร์มมาแล้วนะฮะผมก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สบายๆแล้วกันเล่นแบบไม่ซีเรียส ก็เล่นไปเรื่อยๆ แล้วถ้าอยากจะจบก็แค่หาทางออกที่ง่ายที่สุดอะไรประมาณนั้นนะฮะผมจะไม่ซีเรียสแล้วก็ เหี้ยอะไรเนี่ยอ่ามองมองมองหน้าไอ้สัตว์อืมเออนี่ไงไปละบายกูไม่อยู่ละ อืม ฮ่าฮ่าไอสัตว์ easy ไอ้เหี้ย เว้ยเหี้ยเอ้ย มาทางไหนเอ้ยออกมาทางนี้โอเคงั้นกูไปอีกทางแล้วกัน อืม สวัสดีครับมีอะไรบ้างอ่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยอู้จอกน้ำว่าวศักดิ์สิทธิ์ไอ้เหี้ยเอาไปเลย ไม่กวาดเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยสำคัญนี่หว่าเอานี่ดีกว่า นี่ อุ้ยเหี้ย อืมไอสัตว์เอ้ยกูไม่น่าเล่นเลย วันที่สองไอ้เหี้ยอืม มีอะไรให้กูอีกไหมวะ กล่องกระบวย มาทำไมวะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่าอ๋อนี่ไงในที่มึงฆ่ากูกูก็จะฆ่ามึงเหมือนกันเอาไอ้เหี้ยไม่ระเบิดอีกไอ้สัตว์อุ๊ย วันสุดท้าย โอ้ยกูคัดลายมือจนปวดเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคัดลายมือแม่งเมื่อยกว่าชักว่าวอีกไอ้สัตว์ นี่นี่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไอ้เออ อ้าว อ้าว อ้าวเอาเหี้ยแล้วไง อ้าว ไอสัตว์เอ้ยกูเริ่มใหม่อีกแล้วไอ้เหี้ย อืมสุดท้ายกูก็ต้องมาเริ่มใหม่อยู่ดี เอาเป็นว่า เล่นให้มันจบๆไปแล้วแล้วกันแต่ก่อนหน้านั้น กูต้องแก้แค้นมึงก่อน มึงทำอะไรไว้กับกูไอสัตว์มึงทำเกมกูบั๊กไอ้เหี้ย เออนี่แหละไอสัตว์สมควร เฮ้ยนี่อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันอุ้ย อืมกูยังพูดไม่จบเลยเฮ้ยทุบกูซะละ นี่ไงสิ่งที่สำคัญ กูไปละ อืม easy กูไปละ เอาโคบาละอืม อืมตามกูไม่ทันละสิ เออ กระป๋องลูกเทนนิส เอามาทำไมวะโยน อืม พวงกุญแจ อืม เปิด โอ้ นี่ไง ลงดีๆ กูไม่ชอบ กูชอบลงไป hardcore อืมโถโอเค ได้เวลาใช้สิ่งประดิษฐ์ใหม่ของกู เอ่อ อันนี้ โอเค อืม แล้วเราก็รอไป อุ้ย พ่อไอ้เหี้ยเออ ไอ้เหี้ย ตัวกูแบนเลยสัตว์ วันสุดท้าย ไอ้เหี้ยผมไอ้สัตว์เอ้ย โอเค ในเมื่อที่มันวันสุดท้ายกูก็จะทำลายล้างให้สุดเลย นี่ระเบิด อืม อืม เหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไรไงเหี้ยอะไรไง ไม่ไม่ครับ สวัสดีครับ ผมไปละเออ เหี้ยใครจะยอมไอ้สัตว์เขาเรียกว่า pay to win เว้ย นี่วันสุดท้ายเหี้ย เอาเป็นว่าไม่ลำดีกว่า เอาให้มันจบเลยแล้วกัน นี่ไม้กวาด นี่ แล้วก็ทางนี้ วุบเฮ้ยกล่องคุกกี้ อืม โยนจากที่สูง เออ สวย เปิดออกสักที วูบ อืม สามแต้ม นี่ไงเจอละเฮ้ยไอ้เหี้ย โอเค อุ้ยไอ้เหี้ย ตามรังควานกูยันวินาทีสุดท้ายเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย อืม ทางออกอยู่ด้านหน้า ไปแล้ว อื้อหือโห โลกภายนอกไอ้เหี้ย แหมช่างสวยงาม ไอ้เหี้ย กู กูไปละ หืม วิ่ง อืม โอเค ได้มาเจ็ดสิบห้าเหรียญ ก็คุ้มอยู่นะ